สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบอนสี ณ เมืองนนท์นะคะ เอามาตอนแรกนะคะ ใบเขาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เดือนสิงหาคมนะคะ วันที่ 14 สิงหาคม เราก็ได้นำไปผ่าหัวนะคะ ก็จะเหลือแต่จอมเขา เราเอาใบไว้2ใบนะคะ ก็จะเป็นใบนี้กับใบนี้นะคะ มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ นี่ค่ะ พอเราผ่าหัวไปนะคะ ใบใหม่เขาออกมานี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ออกมาแบบนี้เลย สีสวยนะคะ นี่ ด่างมาเลยนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูความด่างความสวยของเขานะคะ นี่ยังไม่กางเต็มที่นะคะ แต่ว่าเห็นสีชมพูหวานแหววมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูเต็มๆนะคะ สวยงามจริงๆเลย ตอนนี้ก็มี2ใบแล้วนะคะ จอมเขาจริงๆเขาก็มีเขี้ยวติดอยู่นะคะ แล้วทีนี้ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ วันก่อนนะคะ ก็ได้เอาชิ้นผ่าของเขานะคะ ที่ว่าชิ้นผ่าเขาด่างหรือไม่นะคะ ที่นำมาให้ได้ชมกันนะคะ วันนี้นี่ค่ะ ใส่ลงในกระถางแล้วนี่เลยนี่ เห็นไหมคะ วันนี้ ชัดเจนเลยด่างชมพูมาเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ณ เมืองนนท์นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ เดี๋ยวพอให้มี2ใบนะคะ จะปล่อยนะคะ ดูความสวยงามของเขา วันนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วว่าด่างไหมนะคะ นี่ก็คือด่างมาแล้วนะคะ ชมพูเลยนะคะ มีตรงปลายใบนะคะ แล้วก็ตรงโคนนะคะ เห็นไหมคะ สีจะแตกต่างกันชัดเจนเลย ก็เหมือนกับใบนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ ใบนี้ก็สีหวานมาเชียวเลยนะคะ สีสวยงามมาก ใบใหม่ของเขานะคะ แปลกนะคะ ถ้าเขาไม่ด่างนะคะ จริงๆต้นนี้แม่เขาด่างนะคะ แต่ว่า พอเขาผ่าออกมา เขาก็ไม่ด่างนะคะ ลุ้นด่างนะคะ เราก็เลยนำไปผ่าอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ นี่ก็คือจอมเขา ออกมาใบใหม่ก็ด่างสวยเลยนะคะ นี่ยังไม่กางเต็มที่นะ นี่ค่ะ เลยอยากให้ได้ชมกัน นี่ใบจริงๆ ถ้าไม่ด่างเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ใบเขาจริงๆใบใหญ่ ถ้าไม่ด่างก็สวยอีกแบบนะคะ แต่ถ้าด่างเขาก็จะมีสีสันขึ้นมาเนาะทำให้เราได้เห็นความแตกต่างนะคะ นี่ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวรอให้มี2ใบก่อนนะคะ เราถึงจะปล่อยค่ะ จริงๆต้นที่ผ่าด้วยกันนะคะ ขึ้นมาก็ไม่มีสีด่างแบบนี้ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ นี่ค่ะให้ดูความแตกต่าง นี่ต้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ ขึ้นมาก่อน ต้นนี้เป็นต้นที่ไม่ด่างนะคะ ส่วนต้นนี้เห็นไหมคะ ขึ้นมาทีหลังเขาด่างสวยเลยนะคะ แตกต่างกันชัดเจนเลยนะคะ ค่ะ โอ้ฝนมาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ